อืม เอาเด้
เออให้คน ให้มันออก ให้มันออกเป็นคนจั่งย่างมาเบิ่ง
อืม
ดับรถไฟ
แล้วไฟมันบ่เห็นเดะ
ก็จั่งถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วก็ออกแล้วแหละ เอ้อ อืด เอ้า
บ่ก็ตั้งกล้องไว้ซื่อซื่อ
ก็นั่นล่ะมันแนมบ่เห็น
คนก็ย่างหนีโลดไปถ่าย
มันแนมบ่เห็น มันมืด
พอแล้วส่ำนี้ค่อยตัด
เออ
ต่อเอา
อืม เธอเป็นแม่ที่อดทนมาก เธอบ่ห่วงบ่หยัง เธอย่างซื่อ
นี่มันตายแล้วดิ
ฮะ
นี่แม่
บ่ตายมันติงอยู่
จริงสิ
ติง ตอนมีแต่แค่ขาออกมาตอนนี้นะนั่นแน่นนั่นแน่นอยู่ นี่เมื่อกี้นี่ก็ติงข้อยเบิ่งอยู่ โอ้ยจังเอาสิ ติง
เดี๋ยว
ติงงอนแงนแล้ว เอาคือออกง่ายแท้บัดนี้ เอา
โอ้ยพ้นหัวแล้วมัน
แนมเบิ่งคราวเดียวหนึ่ง อ้อละได อ้อแล้วเคิงโตแล้ว อืม น่ะ
เอาเสื้อมันคือ เอา
น่ะอ้อแล้ว โอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
เอามาอีหละเอามาโอ้ยเอามาอีหละให้มันวิทย์แม่มันลุกออกวิทย์แล้ว
พู้นน่ะ <laughs> เออ แม่ลูกออกกับวิทย์แล้วนี่
เอามาเอามา
ออกแล้ว
เอามาอีหละเอามาเอามาเอามา
<laughs> อืม น่ะ น่ะตีงแล้วพุ่น
เอามาอีหละมา
เอาออกง่ายแท้ใด
มาอีหละเบ่งเบ่งเบ่ง
ปู๊ตัวบักใหญ่ พู้นน่ะ ขายาวขลาด
เอาละวิทย์แล้ว น่ะ
วิทย์แล้ว <laughs> โอ้ย เก่งอีหลีว่ะแม่นี่ว่ะ ดึงให้มันนะ ดึงให้โลดต้น แล้วอีต้นแม่มันเด้
ถึงหยังล่ะ
เออ เอาไฟมาใส่ ดึงออกอะล่ะ ที่ต้นแม่มันมันเจ็บ ดึงขาออกมาโลด
มันใช้ละสู
เอาดึงขึ้นไปหาฮะเฮ้ย
<laughs> เบ้จับ จับมองอันขี้กระแหมันนะ มันเจ็บได้นะ มันเอาบักใหญ่หนึ่ง กระโตมันนะ เออ ดึงโลดแม่
ตัวมันเลย
เออ ดึงกระโต อืม
แม่สิสวยเด้อให้เด้อ
เอาเบ้ง เออ
อืม
อืม เออ ละเออ
โอ้
ละคุยรวยเอาน่ะ
ไม่ละมาโอ
ว้ายออกมาแล้ว
้ ย สองโดนจะไม่ออก
ออกมาแล้ว
น้องมันบ่นั่น
น้องมันล่ะเนาะเออ
ยันดอกนั่นน่ะ
บ่หาหยังมาเสิร์ฟบัดนี้
เชื่อจะได้บอกเลย
เอา มาหันได้ออกอยู่
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสีย
เอ้ย ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ยาวอยู่เด้อเนาะ
โอ้ยยาวขาดลาดอยู่ขานะ
เอ้ยที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนาะที่ร้อนลิ้นเลยนะจู
อย่าไอน้ำคำ <laughs> มันจะสำมัก ไอออกมา ออกหงายเฮ้ยนี่เนาะ เอาคือนอนเฮ็ดแอ่งแม่งอยู่จังซั่นมื้อนี้หายใจอยู่ <laughs> โอ้เพิ่นสิลุกแหละ โอ้
ลูกบอกไรลูกบอกไร
โอ้
เสิร์ฟนี่มันแข็งโพดนะ
แกแก